สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันตีเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสมานั่งเรียนแล้วก็มานั่งศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความภาคภูมิใจกับการที่เรานั้นได้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการที่เราได้นั่งฟังสิ่งที่เป็น พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถือว่าเป็นความโปรดปรานสูงสุดอีกประการหนึ่งที่พวกเราทุกๆคนจะต้องรู้สึกสำนึกในกรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับเรานะพูดคุยกันมาในการอธิบายอัลกุรอานในซูเราะห์อัตตอริกแล้วก็เราก็อยู่กันนะครับในโองการที่4นะครับแล้วก็พยายามที่จะอธิบายโองการนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีความเข้าใจนะครับอย่างลึกซึ้งนะครับหลังจากที่พี่น้องได้มีโอกาสในการที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังโองการอัลกุรอานก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ในโองการที่4นะครับเราอยู่กันในซูเราะห์อัตตอริกนะครับเป็นซูเราะห์ที่เราได้พูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้ววันนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็จะขยับไปนะครับในโองการที่5ที่6ที่7นะครับอินชาอัลลอฮ์ในโองการที่4ครับพี่น้องท่านใดที่มีอัลกุรอานอยู่ในมือนะครับมีอัลกุรอานแปลไทยอยู่ในมือพี่น้องก็สามารถที่จะเปิดอัลกุรอานนะครับแล้วก็พี่น้องสามารถที่จะ ดูตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับในโองการที่4ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซ นักวิชาการก็ได้อธิบายนะครับในโองการนี้เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับได้รู้แล้วก็ได้เข้าใจจุดประสงค์และเป้าหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าพระองค์กล่าวเนี่ยโองการนี้เอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะบอกให้เรารู้แล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะในโลกใบนี้นะให้พวกเราได้คิดให้พวกเราได้พิจารณาในซูเราะฮฺอัฏฏอริกเป็นการบอกถึงการสรรสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะไม่มีมนุษย์คนใดที่ทำการประกาศนะครับในการสร้างสิ่งถูกสร้างทั้งหมดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์นี้ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าไม่ว่าจะเป็นดวงดาวนะครับหรือจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกินความสามารถของการเป็นมนุษย์ที่จะทำได้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศสิทธิ์ประกาศความเป็นเจ้าของทั้งสิ้นเลยนะครับเมื่อเราไปดูนะครับในอายะห์อัลกุรอานโองการที่4ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับนะอินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซหมายถึงนะครับไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดหรือแปลว่าทุกๆชีวิตนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบังเกิดมาเนี่ยทุกๆชีวิตเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่โดยลำพังนะอินกุลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซเว้นแต่นะครับในประโยคนี้นะครับคำว่า นะลัมมาตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกเป็นอาดาตุนอิสติสนาหมายถึงอะไรพี่น้องครับอาดาตุนอิสติสนานี่ก็หมายถึงเครื่องมือที่บอกกล่าวนะครับยกเว้นเป็นการยกเว้นเพื่อที่จะเป็นการตัดตอนประโยคให้ได้รู้และให้ได้เข้าใจว่านะครับคำว่าอินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิดตรงนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมนุษย์ทุกคนหรือไม่มีมนุษย์คนใดนะครับที่ถูกบังเกิดมาและให้มีชีวิตอยู่โดยตามลำพังเนี่ยเว้นแต่ คำว่าตรงนี้แหละครับคำว่าอาดาตุนอิสติสนาเนี่ยความหมายมันอยู่ตรงนี้พี่น้องครับอยู่ตรงไหนล่ะนะครับนะดูตรงคำว่าลัมมาเนี่ยลัมมาเนี่ยนะครับพี่น้องมาเนี่ยนะครับ นักวิชาการเขาอธิบายเลยนะครับอินกุลลุนัฟซิลลัมมานะครับฟีลัมมาตรงนี้นักวิชาการที่อธิบายเอาไว้เนี่ยนะครับในการอ่านของท่านอาซิมนะครับแล้วก็ท่านฮัมซาอิบนุอามิรนะครับท่านอบูญะฟัรนะครับได้อ่านแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าทุกๆคำอ่านของอายะห์อัลกุรอานนั้นมีที่มาที่ไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อินนะครับ อันนี้ก็คือนะครับฮิยะอัลมุคัฟฟะฟะมินัสซะกีละนะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้ว่าการอ่านคำว่าอินตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการทำให้มันเบาลิ้นนะครับทำให้มันเบาลิ้นนะครับนะแล้วก็ลัมมาตรงนี้พี่น้องครับคำว่าลัมมาตรงนี้ลามอัลฟาริกอนะครับหรือว่าลามุฟาริกอตรงนี้เป็นตัวที่จะมาแยกนะครับมาส่วนมาตัวนี้เขาบอกว่าเป็นมาซีดาลิตะกีดหมายถึงเป็นตัวที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการเน้นย้ำดังนั้นนะครับ เรื่องนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ตรงนี้นะความหมายของคำว่าอินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซตรงนี้เนี่ยนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์กำลังบอกให้ได้รู้และได้ให้เข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนนะครับชีวิตทุกชีวิตที่ถูกบังเกิดมาบนโลกใบนี้นั้นเขาไม่ได้ถูกปล่อยให้อยู่โดยตามลำพังดังนั้นพี่น้องจะคิดไปเองนะครับอาจจะบอกว่าตัวเองนั้นนะอยู่ตัวคนเดียวอยู่ตามลำพังโดดเดี่ยวเดียวดายอันนี้คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคำว่าอินกุลลุนัฟซินนะลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซเนี่ยถือว่าเป็น จาวาบุลลิลกอซัมหมายถึงอะไรครับเป็นคำตอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการตอบนะหลังจากที่พระองค์ได้ทรงทำการสาบานก่อนหน้านี้ในโองการที่1นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานกับดวงดาวนะสาบานกับดวงดาวที่ทอแสงที่ประกายแสงอยู่ในยามค่ำคืนและมันปรากฏในตอนกลางคืนเนี่ยนะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานกับมันเพื่อที่จะบ่งบอกให้รู้นะครับว่านะบ่งบอกให้รู้ว่าอะไรพี่น้อง บ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมันมาเนี่ยมันคือความยิ่งใหญ่ซึ่งมนุษย์หน้าไหนก็ไม่สามารถที่จะทำได้ไม่สามารถที่จะสร้างได้นะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานในแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งเนี่ยเป็นการสาบานที่สุดยอดและก็ไร้เทียมทานจริงๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เป็นสำนวนนะครับเป็นโวหารของอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับอ่ะพี่น้องครับไปดูนะครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับ เขาอธิบายกันแบบนี้พี่น้องครับนะอินกุลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซอายุมามินอินซานินอิลลาวะอะลัยฮิมะลาอิกะตุนฮาฟาซอตุนนะครับฮาฟาซอตุนตรงนี้คำอธิบายประโยคนี้นักวิชาการมุฟัสซิรีนไม่ว่าจะเป็นตัฟซีรของท่านอิบนุกะซีรนะครับตัฟซีรของอิบนุจาริดอัตตบารีตัฟซีรอัลวะซีตนะครับของลิลวาฮิดีนะครับแล้วก็ ในตัฟซีรนะครับของอิบนุอาตียะห์นะแล้วก็บายานอัลบายานฟีอักซามิลกุรอานนะครับของอิบนุลกอยยิมนะก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับในทำนองเดียวกันเลยว่าตรงนี้นะครับอายุมามินอินซานินอิลลาวะอะลัยฮิมะลาอิกะตุนฮาฟาซอตุนดังนั้นในประโยคนี้เขาบอกว่าอย่างไงเขาบอกว่ามนุษย์ทุกๆคนนะครับไม่มีมนุษย์คนหนึ่งคนใดที่ถูกบังเกิดมาโดยที่เขานั้นไม่มีผู้ที่ ไม่มีผู้ที่ดูแลไม่มีผู้ที่ปกปักรักษานะครับเช่นเดียวกันในตัฟซีรของอิบนุกะซีรก็เช่นเดียวกันนะครับอธิบายเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้อายุกุลลุนัฟซินอะลัยฮามินัลลอฮิฮาฟิซุนยะฮรุซุมินันอาฟาตหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้การดูแลกับชีวิตทุกๆชีวิตเลยนะครับให้การดูแลชีวิตทุกๆชีวิตเลยท่านอิบนุกะซีรได้หยิบยกอายะห์อัลกุรอานอีกหนึ่งโองการมาอธิบายเสริมซึ่งกันและกันกะมากอละตะอาลานะครับในซูเราะห์อัรเราะดูโองการที่11อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ายังไงละฮูนะครับละฮูมุอักกิบะละฮูมุอักกิบะตุมมินบัยนิยะดัย วะมิลคัลฟิฮิยะฮฟะซูนะฮูมินอัมริลลาห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัรเราะดูนะครับโองการที่11บอกว่ายังไงครับโองการที่11นี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับในโองการที่11เพื่อที่จะเป็นการอธิบายให้รู้เพิ่มเติมนะครับละฮูมุอักกิบะตุมมินบัยนิยะดัยฮิแปลว่าอะไรนะครับ สำหรับเขาละฮูตรงนี้สำหรับเขาตรงนี้หมายถึงใครอะนะครับละฮูก็คือ อะลัลมาลาอิกะหมายถึงสำหรับบรรดามวลมาลาอิกะหรือมะลักที่ทำหน้าที่เป็นผู้ที่อะไรครับมุอักกิบะตุนมาลาอิกะนั้นเป็นผู้ที่เฝ้าคอยติดตามนะครับแปลว่าเฝ้าคอยติดตามมินไบนียะไดฮินะครับติดตาม ทั้งข้างหน้า นะคำว่ามินไบนียะไดฮิแปลว่าอยู่เบื้องหน้าของเขาเบื้องหน้าของใครอ่ะเบื้องหน้าของกุลลุนัฟซินไงของมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบังเกิดมาว่ามิลคัลฟิฮีแล้วก็อยู่ทั้งเบื้องหลังของพวกเขานะมินอัมริ ยะฮฟะซูนะวะมิลคัลฟิฮียะฮฟะซูนะฮูมินอัมริลลาห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวเอาไว้บอกว่าบรรดามะลักเหล่านั้นบรรดามวลมลาอิกะฮ์เหล่านั้นนะครับจะทำตามพระบัญชามินอัมริลลาแปลว่าจะทำตามหรือปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์สั่งให้เขาดูแลชีวิตทุกชีวิตสั่งให้เขาดูแลคอยอยู่เคียงข้างติดตามชีวิตทุกชีวิตนะครับมนุษย์ทุกคนที่ถูกบังเกิดมาแล้วก็ให้อาศัยอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยอัลลอฮ์ให้มาลักหรือเราจะแปลเป็นภาษาไทยว่าเทวทูตก็ได้นะครับให้เทวทูตที่มาประจำกายมาอยู่กับตัวของมนุษย์นะฟีกุลลินัฟซินในทุกๆคนเลยนะครับดังนั้นประโยคตรงนี้พี่น้องครับเป็นการบอกให้รู้ว่ามนุษย์จะไม่ได้ถูกบังเกิดมาเว้นแต่จะมีมาลักมีผู้ที่คอยดูแลคอยพิทักษ์รักษาเขาคนนั้น พี่น้องอาจจะ มีความเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วเมื่อเรามีผู้ที่คอยปกปักรักษาแล้วทำไมเรายังเกิดภัยพิบัติยังเกิดอันตรายที่เกิดขึ้นกับเราอันนั้นคือในส่วนของบททดสอบนะครับให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้อันนั้นคือในส่วนของบททดสอบนะครับอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะให้บรรดามวลมาลาอิกะฮ์ที่ติดตามตัวมนุษย์ทุกท่านเนี่ยทำการปกปักรักษาหรือว่าปกป้องให้พ้นจากสิ่งต่างๆที่เป็นการแผ่วพานหรือภัยพิบัติต่างๆเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทำได้ นะครับแต่คนหนึ่งคนใดที่ประสบกับภัยพิบัติหรือประสบกับ นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นบททดสอบของเขานั่นคือการกำหนดจากอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์จะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่อายะฮ์กุรอานโองการที่อยู่ในซูเราะห์อัลเราะดูโองการที่11มาอธิบายซึ่งกันและกันนะครับบอกว่ายังไงครับละฮูมุอักีบาตุมมินบัยนิยะดัยฮิวะมิลคัลฟิฮิ ยะฮฟะซูนะมินอัมริลลาฮิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าและเขามาลักนะที่ประจำกายอยู่กับมนุษย์ในทุกๆคนเนี่ยนะ เขาจะมาอยู่ทั้งเบื้องหน้าของมนุษย์นะครับเบื้องหลังของมนุษย์แล้วก็คอยพิทักษ์รักษาคอยปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นไม่ได้ฟังมนุษย์นะครับมาลาอิกะฮ์ที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดทุกท่านเลยเนี่ยไม่ได้เชื่อฟังเรานะเชื่อฟังคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นดังนั้นนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลหนึ่งว่าเวลาที่เราไปไหนมาไหนก็แล้วแต่พบเจอกับเพื่อนพ้องพี่น้องมุสลิมเนี่ยให้เรากล่าวสลามอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่ได้มีเรายืนอยู่คนเดียวเวลาที่นบีบอกเนี่ยพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวสลามนะอัสสลามุอะลัยกุมคำว่ากุมเนี่ยคือพหูพจน์ที่เป็น สรรพนามที่เรียกคนที่อยู่ต่อหน้าท่านมากกว่า2ขึ้นไปเนี่ยคำว่ากัฟอูมิมกุมเนี่ยแหละครับพี่น้องก็คงจะแปลกใจเอ๊ะเราเนี่ยเดินมาคนเดียวนะแต่ว่าทำไมนบีสั่งให้เราอัสสลามุอะลัยกุมทำไมไม่อัสสลามุอะลัยกะนะครับเฉพาะท่านคนเดียวเพราะอะไรล่ะนบีรู้นบีเข้าใจนะครับว่ามนุษย์ทุกๆคนนั้นจะมีมาลักที่อยู่รายล้อมในตัวเขานะครับทุกๆคนเลยดังนั้นนี่คือความสำคัญและเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นักวิชาการมุฟัสซิรินบางท่านหยิบยกนะครับกะมากอลัลลอฮุตะบารอกะวะตะอาลานะครับในอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลอินฟิตอรโองการที่10 11 แล้วก็12มาอธิบายนะครับเพิ่มเติมอธิบายอายะห์นี้แหละครับว่าอินนะอะลัยกุมละฮาฟิซูนแท้ที่จริงแล้วในตัวของพวกท่านทั้งหลายนั้นฮาฟิซูนมีผู้ที่พิทักษ์รักษากิรอมันกาติบีนเป็นผู้ที่ทรงเกียรติเป็นผู้ที่คอยจดบันทึกต่างๆยะมาลูนามาตัฟอาลูนยะมาลูนะมาตัฟอาลูนแล้วก็พวกเขารู้นะครับในสิ่งที่สู่เจ้าทั้งหลายได้ประพฤติและปฏิบัตินี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินได้หยิบยกอายะห์อัลกุรอานมาอธิบายซึ่งกันและกันเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับกล่าวถึงนะครับอิงกุลลูนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซุนนะทุกๆชีวิตนั้นจะมีผู้ที่คอยพิทักษ์รักษาชีวิตของเขานะก็คือมนุษย์นั่นเองผู้ที่พิทักษ์รักษาตรงนี้ก็คือทหารของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือบรรดาเทวทูตหรือว่ามวลมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองซึ่งมีการสำทับจากอายะห์อัลกุรอานโองการหนึ่งที่เราได้หยิบยกแล้วก็พูดคุยกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในซูเราะห์อัลเราะดูที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์หยิบยกมาอธิบายหรือนะครับจะเป็นคำอธิบายของนักวิชาการท่านอื่นๆนะครับที่หยิบยกมาอธิบายยกตัวอย่างเช่นนะครับท่านอิบนุจาริดอัตตะบารี นะครับตัฟซีรของอิบนุอาตียะห์นะครับตัฟซีรอัสซะดีนะครับแล้วก็ในตัฟซีรของท่าน อิบนุอุซัยมีนนะครับในยุสอัมมาท่านก็ได้อธิบายประมาณนี้เช่นเดียวกันนี่ครับคือความสำคัญคือสิ่งที่เราได้นะครับจากบรรดานักวิชาการที่ทำหน้าที่ในการอธิบายอัลกุรอานให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับอ้าวพี่น้องครับไปดูโองการต่อไปนะครับในโองการต่อไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับในโองการที่5อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้อย่างไรเราไปดูกันนะครับโองการที่5ครับ ฟัลยันซุริลอินซานุมิมมะคุลิกะนะครับพี่น้องดูนะฟัลยันซุริลอินซานุมิมมะคุลิกะนะฟัลยันซุริลอินซานฟะฟาอาฟาตรงนี้นะครับฟาอาติฟาเป็นฟาที่ทำให้เชื่อมนะครับ คำว่ายันซุริยันซุรินะครับฟาอาติฟาแล้วก็มีลามด้วยความจริงแล้วอ่านติดกันเป็นฟันฟาอาฟาแล้วก็ละยะละละยันซุรินะครับอ่านเป็นฟัลยันซุรินะครับลามตรงนี้เขาบอกว่าเป็นลามนะครับลามนะลามมุลอัมรนะครับเป็นลามของคำสั่งใช้เป็นลามที่บ่งบอกถึงการสั่งใช้นะครับนะคำว่า ยันซุรยันซุรตรงนี้นะครับฟิอลุมุดอระก็คือคำกิริยาที่เป็นปัจจุบันกาลนะครับแต่มีสำนวนเป็นการสั่งใช้นะครับอัลอินซานูคำว่าอัลอินซานูนะครับ อัลอินซานูนะครับคำว่าอัลอินซานูเป็นอิสมุนมัรฟูอุนนะครับเป็นคำนามที่อ่านเป็นสระดอมมะมิมมาฮารฟุนะครับฮาร ฟุจัรรินแล้วก็เป็นอิสมุนเมาซูนด้วยนะครับมีมิมอามาไอคูลิกอคูลิกอเป็นฟิอลุมาดินนะครับเป็นคำกริยาในอดีตกาลที่นะครับถูกทำให้ถูกตัดในส่วนที่เป็น ประธานในประโยคออกไปนะคำว่าคำเดิมนี่อ่านว่าขอแล้วก็นะครับแต่ในประโยคนี้คำนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าคูลิกอขอแล้วก็แปลว่าสร้างนะครับแต่คำว่าคูลิกอแปลว่าถูกสร้างเพราะว่าเป็นฟิอะมาดินมับนีลินมัจฮูลหมายถึงตัดประธานในประโยคออกไปอ้าวยังไงอ่ะสำคัญยังไงพี่น้องไปดูนะครับสิ่งที่นักวิชาการมุฟัสซิรีนได้หยิบยกอธิบายนะครับคำแต่ละคำที่อยู่ในนะครับ ในอะไรครับในอายะห์กุรอานโองการนี้นะครับบอกว่าในอายะห์กุรอานโองการนี้เองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงนะสิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกกับพวกเราผู้ศรัทธาทุกๆคนเลยให้ได้รับรู้ให้ได้รับทราบนะครับว่า เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวคำว่าฟัลยันซุริลอินซานุมิมมะคุลิกะนะครับอันนี้นะนักวิชาการก็อธิบายเลยนะครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในประโยคก่อนหน้านี้นะครับประโยคก่อนหน้านี้ก็คืออะไรลัมมาซะกรอันนะกุลละนัฟซินอะลัยฮาฮาฟิซุนนะครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึง ทุกๆชีวิตนั้นจะมีผู้ที่พิทักษ์รักษานะครับอัตตบะซาลิกะบิวะซียะติลอินซานิบิลนาซอริฟีอาวลิอัมริฮิวะชะ วะนัชอะติฮีอัลอูลานะครับหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อธิบายนะครับถึงคุณลักษณะของมนุษย์ด้วยกับการดูด้วยกับการมองนะครับในช่วงแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้นนะการอะไรครับ การ วิวัฒนาการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับตัวมนุษย์เองนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับ อายะห์อัลกุรอานองค์การนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟัลยันซุริลอินซานุดังนั้นฟานะครับจงตรึกตรองหรือว่าจงดูสิฟัลยันซุรนะครับแปลว่าจงดูสิจงพิจารณาจงไตร่ตรองนะครับอยู่ในความหมายของคำคำนี้เลยมนุษย์เนี่ยจงดูสินะครับว่ามนุษย์เนี่ยนะโคลิก็เขาถูกสร้างหรือถูกบังเกิดมาจากอะไรถูกบังเกิดมาได้อย่างไรอัลลอฮุอักบัรกะบีรอพี่น้องครับอันนี้เป็นการเชิญชวนให้ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะได้กระทำการพินิจพิจารณานะครับเหมือนกับที่นักวิชาการอธิบายเลยนะครับอัตตบะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ติดตามการให้คุณลักษณะของมนุษย์ด้วยกับการเชิญชวนให้มนุษย์นั้นใช้นะการพิจารณานะครับการมองในช่วงการเจริญพันธุ์หรือว่าในช่วงของการเจริญเติบโตในช่วงแรกๆฮัตตายะอะละมะอันนะมันอันชะฮูกอดิรุนอะลาอิอดาอะติฮิอะลาอิอาดะติฮินะวะญะซาอิฮิฟะยะอะมะละ ลิซาลิกะ วะลายุมลีอะลาฮาฟิซิฮิอิลลามายะซุรรุฮูฟีอากิบะติฮินะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อธิบายเอาไว้นะครับ นักวิชาการนะครับนักวิชาการอธิบายอัลกุรอานในส่วนของตัฟซีรอัลกุรตุบีนะครับก็ได้อธิบายเอาไว้เลยว่าเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์พิจารณาตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นการสรรสร้างของมนุษย์เนี่ยนะครับจนกระทั่งเขาเจริญพันธุ์นะมีพละกำลังนะครับในการ ที่จะดำรงชีวิตอยู่แล้วก็นะกลับไปสู่ สภาพดั้งเดิมแล้วก็กลับไปสู่การตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กระทำเอาไว้ให้มนุษย์ได้รู้และพิจารณานะครับนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะครับโดยตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตะบารีนะครับได้อธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็อิบนุกะซีรนะครับได้อธิบายเอาไว้ตรงกันตรงนี้นะครับฟันยันซุริลอินซานุมิมมะคุลิกะนะครับหมายถึงไอ้ฟันยันซุริลอินซานุ มุตะกัฟฟิรอนนะครับมุตะกัฟฟิรอนมินอัยชัยอินคอละกะฮูร็อบบุฮูซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตรงนี้นะครับท่านอธิบายไว้ยังไงมนุษย์จงพิจารณาดูนะครับจงพิจารณาดูนะ ว่า คนที่นะครับปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะพบสิ่งใดนะครับเขาจะได้พบเจอกับสิ่งใดเขาจะได้เจอกับอะไรนะครับดังนั้นให้พิจารณาดูนะใช้สติใช้สัมปชัญญะให้ดีแล้วก็มนุษย์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเข้ามายังไงเพื่อที่จะให้รู้ถึงผู้สร้างที่แท้จริงเพื่อที่จะได้ให้ขอบคุณต่อพระผู้สร้างที่แท้จริงนะครับนี่เองนะครับนักวิชาการหยิบยกอายะห์อัลกุรอานมาตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับหยิบยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อาบาซาองค์การที่17องค์การที่18นะครับท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้หยิบยกมาอธิบายนะครับอธิบายว่ายังไงล่ะอธิบายในส่วนของคำว่าฟันยันซุริลอินซานุมิมมะโคลิกะนะครับจงพิจารณาดูซิว่ามนุษย์นั้นถูกสรรสร้างถูกบังเกิดมาอย่างไรกามากอละตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เคยกล่าวเอาไว้แล้วเช่นเดียวกับคำดำรัสของพระองค์ที่ได้กล่าวเอาไว้กุติลัลอินซานุมาอักฟะเราะห์ นะครับกุติลัลอินซานุมาอักฟะเราะห์มนุษย์เนี่ยถูก สังหารให้ตายเสียนี่ก็ดีนะครับมินอัยชัยอิลคอละกอด้วยกับสิ่งใดเล่าที่พวกเขาได้บังเกิดมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพวกเขามาอัลลอฮุอักบัรนี่คือการบอกกล่าวให้ได้รู้นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างมนุษย์มาเนี่ยนะครับด้วยกับอะไรด้วยกับสิ่งใดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องเชิญชวนให้มนุษย์ได้ใช้สติปัญญาท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรอธิบายอายะห์กุรอานองค์การนี้เพิ่มเติมนะครับตันบีฮุลลิลอินซานิอะลาดะฟีอัศลีฮิลลซีคูลิกะมินฮูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เน้นย้ำได้ให้ความสำคัญแล้วก็นะครับได้ บอกถึงสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ที่เขานั้นอยู่ในสภาพที่มีความอ่อนแอในช่วงเริ่มต้นแล้วก็จนกลายมาเป็นสิ่งที่ถูกสร้างและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สร้างเขาวะอิรชาดุลและพระองค์ก็ได้ทรงชี้แนะเขาชี้แนะใครมนุษย์ไงล่ะครับอิลาอัลอิอติราฟิบิลมะอาดีให้เขาได้รับรู้รับทราบเรื่องราวต่างๆและเรื่องราวที่เขาจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิอันนะมันกอดะรอะลัลบาดาอะตินะครับอัลบาดาอะติวะฮุวะกอดิรุนอะลัลอิอาดะติบิตอรีกิลอูลาเขาเริ่มนะครับเริ่มนะด้วยกับอะไรสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้เขาเริ่มมาจากสิ่งใดนะมีความสามารถขนาดไหนแล้วก็เขาก็จะต้องกลับไปสู่หนทางอันดั้งเดิมหรือว่าหนทางในช่วงแรกจากที่เขาเริ่มมามนุษย์ถูกเริ่มมาจากอะไรพี่น้องครับความอ่อนแอและท้ายที่สุดเขาก็จะกลับไปสู่ความอ่อนแอนะครับเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์อัรรูมพี่น้องครับ นักวิชาการมุฟัสซิรีนนะครับท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์หยิบยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัรรูมเพื่อที่จะบอกและก็อธิบายสำทับเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัรรูมโองการที่27นั้นเป็นอย่างไรพี่น้องดูนะครับนักวิชาการหยิบยกอายะห์อัลกุรอานโองการนี้มาบอกให้กับพวกเราฟังนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับ ฮุวัลลซี ยับดะอุลคอลกะซุมมะยุอีดูฮุวะฮุวะอะฮวานุอะลัยฮิแปลว่าอะไรพี่น้องไปดูความหมายกันนะครับวัลลซียับดะอุแปลว่าอะไรและพระองค์ก็คือผู้ที่ทรงเริ่มต้นเริ่มแรกในการอะไรครับยับดะอุลคอลในการสรรสร้างนั่นเองซุมมะยุอีดูฮูแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงทำให้มันกลับฟื้นขึ้นมาอีกนะครับวะฮุวะอะฮวานุอะลัยฮิและมันก็เป็นการง่ายสำหรับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในสิ่งที่พระองค์นะได้ทรงกระทำได้ทรงปฏิบัติเอาไว้ดังนั้นเป็นเรื่องเล็กมากเลยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาและให้เขาเจริญพันธุ์เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็พระองค์จะทรงทำให้มนุษย์นั้นกลับไปสู่สภาวะดั้งเดิมความอ่อนแอเหมือนเดิมเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ ง่ายมากสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังบอกว่านี่คือเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่บ่งบอกให้รู้ว่าใครจะทำได้แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปนะครับเราจะมาทราบกันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังจะลงลึกถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการสรรสร้างมนุษย์อย่างชัดเจนแล้วก็ละเอียดละออมากแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากสำหรับพี่น้องที่จะได้ติดตามกันต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับติดตามกันในส่วนของตัฟซีรุลกุรอานในซูเราะห์อัตตอริกครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์วันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุนซิร มันตีเมาะผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์